สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ KB Rider เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามา test กับเจ้า Dragster สามร้อย นะครับ จากแบรนด์ ItalJet นะครับ แบรนด์น้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำการตลาดในประเทศไทยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เครื่องยนต์หนึ่งสูบ สามร้อย ซีซี นะครับ วันนี้เราก็มา test กันที่จังหวัดลำพูนนะครับ มา ลองประขับกันหน่อย ตัวจริงรถค่อนข้างคันเล็กนะครับ แฮนด์และเรือนไมล์จะอยู่ ต่ำลงมานิดนึง ด้วยพละกำลัง สามร้อย ซีซี ครับ แรงม้าอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปด แรงม้าครับ ที่ แปดพันสองร้อยห้าสิบ รอบ ก็ถือว่าโอเคครับสำหรับรถคลาส สามร้อย ซีซี ก่อนอื่นเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องเรา แล้วมาคุยกันเรื่องเจ้า Dragster คันนี้กันต่อนะครับ และระบบเบรกที่ให้มาก็จะเป็นระบบเบรกของ Brembo ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ เบรกถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวครับ และรถคันเล็กค่อนข้าง คล่องตัวครับ ใช้ในเมืองสะดวกมากเลยครับ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ ขาสองข้างผมวางกับพื้นได้พอดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง top speed กันหน่อยนะครับ ว่าจะได้กันเท่าไหร่ ตอนนี้หน้าไมล์ก็ขึ้นไปหนึ่งร้อยแล้วนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแล้ว จะถึงหนึ่งร้อยสามสิบไหม ถึงไหม อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วถ้าเป็นทางตรงยาวๆก็ขึ้นได้สบายๆเลย การปรับแต่งโช้คก็จะออกไปสไตล์รถอิตาลีหน่อยนะครับ หรือรถทรงทางยุโรปหน่อย ช่วงล่างจะค่อนข้างแข็งนิดนึงนะครับ ดูจากในคลิปก็จะมีการสั่นของแฮนด์พอสมควรเหมือนกันนะครับ ถ้าเจอกับถนนที่เป็นคอนกรีตแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามาปรับแต่งให้เข้ากับถนนบ้านเราก็น่าจะโอเคขึ้นกว่านี้นะครับ ตอนนี้คือรถที่มาจากบริษัทเลยยังไม่ได้มีการปรับแต่งเรื่องช่วงล่างหรือ เรื่องระบบต่างๆ เดี๋ยวขากลับลองขับแบบชิวๆดูนะครับ กินลมชมเมืองไป ถ้าวิ่งอยู่ความเร็วประมาณร้อยนิดๆ ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ อย่างเงี้ยครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถึงแม้จะเป็นรถคลาสสามร้อยนะครับ แต่น้ำหนักของตัวรถมีแค่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลกรัมเองครับ ถ้าเทียบ น้ำหนักกับตัวรถแล้วก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ไม่ได้หนักมาก ตอนนี้ก็ขับชิวๆกันไปก่อนนะครับ อัตราการเร่งแซงก็ พอมีครับ ถือว่าใช้ได้เลย เร่งแซงใช้ได้เลยครับ วิ่งกันทางตรงยาวๆเลย เดี๋ยวเราจะลองเทสกันในเมืองดูนะครับ ลองขับเข้าในเมืองดูว่า เวลาใช้จริงๆในเมืองแล้วจะเป็นยังไง ก็ถือว่าโอเคนะครับ ระหว่างรอติดไฟแดงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ มาไฟเขียวแล้ว ลุย อุ้ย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  พี่เขามาจากไหนครับนั่นน่ะ ไม่เบรกเลย เห็นไฟเขียวแล้วไม่เบรกเลยนะครับ ไม่เป็นไร ใช้ขี่ในเมืองชิวๆได้สบายเลยนะครับ กับเจ้า Dragster สามร้อย ตัวนี้ ขับหล่อๆในเมือง พอดีเราต้องเลี้ยวขวาข้างหน้านะครับ ขับในเมืองสบายครับ ค่อยๆไป อัตราเร่งดี วันนี้ก็ต้องขอบคุณร้าน Mix Moto ด้วยนะครับ ที่นำรถเจ้า Dragster สามร้อย คันนี้มาให้เทสกัน วันนี้ก็เทสกันที่จังหวัดลำพูนครับ ร้าน Back to Basic เดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะมีรูปสวยๆ ภาพบรรยากาศงานให้ชมด้วยนะครับ รถสวยจริงครับ สวยยันกุญแจเลยครับผม ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ว่า อี พี หน้าจะไปรีวิวรถคันไหนต่อ ขอบคุณครับผม
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done.